ต้องมาข้างล่างจ้ะบ่สั่นข่อยเมื่อยมือมันสูงกันเพิ่งเอ้ยอิหยังหล่น
Not baby.
มันเป็นผี อะไรบอกมันเป็นผี จัน มันเป็นผี
มาเป็นผี
เพราะเราใส่ผักแล้วก็น่ากินขึ้นจากสีสัน เนื้อแน่นๆ อืมเห็นไก่อบอีกแล้วเนาะจ้ะทุกคน อันนี้ แปดสิบห้าแปดสิบหกโครนจ้ะทุกคน ไก่อบหนึ่งตัวเนาะ ทุกคนรู้แล้วแม่นบ่ว่าเฮาสิเฮ็ดอีหยัง รู้แล้วใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ว่าเราจะทำอะไรอะไร สิเฮ็ดสลัดไก่จ้ะ โอ้โห
สลัดไก่
อืม ฮ้อนเด้นี่ทุกคน
ฮ้อน
ข่อย ข่อยเอาไปอุ่นเพิ่มมาจ้ะ นี่ทุกคน เดี๋ยวสิแกะเป็นชิ้นๆเนาะจ้ะ สลัดไก่ผักเยอะๆ ทักทายกันเด้อ
มันหอมดี
นี่ละ หอม
หอม
อืม โอ้ยปีกไก่เพิ่นบ่เอาอันขนออกพี่น้องเอ้ยดึง <laughs> คักนี่ บ่เอาขนออก ปีกไก่
มันหอมทุกคน
อืม ล่อนออกเลยจ้ะกระดูก เพิ่นอบไก่ได้แบบ อ่า อบไก่ได้รสชาติค่อนข้างโอเคเลยจ้ะแต่ติดเค็มไปนิดนึงจ้ะ
เย้
เค็มมาก <laughs> เพิ่นค่อนข้างสิเค็มอะนะ แต่ว่าด้วยรสชาติก็แซ่บเลยจ้ะ
แซ่บ
อืมเวลาเรามาเฮ็ดสลัดไก่จั่งซี้จ้ะ มันจะอร่อยมากจ้ะ
อือฮึ
อืม
ไม่ต้องปรุงเอง
ไม่ต้อง ไม่ต้องปรุงรสเยอะเนาะ
อือ
อืม เดี๋ยวจะเอาทั้งตัวเลยจ้ะ
ครับ
ผู้พากย์เสียงวันนี้เป็นหวัดนะวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน
อืมอืม
เพราะว่าเมื่อวาน
แต่ว่า ไปวันจันทร์คิดว่า
คิดว่าได้ไปวันจันทร์เพราะว่าหยุดเสาร์อาทิตย์น่าจะดีขึ้น
ดูทุกคนผมผมผมรู้อาทิตย์ dag mamma
ผมรู้อาทิตย์
อือฮึ
คืออะไร
ไม่แบบ dag ส่วนวันจันทร์
อ๋อ วันจันทร์วันอังคารพุธอ่าภาษาไทยเหรอ
ครับ
รู้ใช่ไหม
อือฮึ
ก็ดีแล้วก็รู้แล้ว Måndag tisdag onsdag torsdag fredag lördag söndag แม่ก็รู้ภาษานอร์ช <laughs> ภาษานอร์เวย์
น่าอร่อย
อืมอร่อยแหละแม่ทำก็ อันนี้ใช้ผักโอเคเลยใช้ผักเยอะมาก
อือฮึ
กินไว้แล้วพรุ่งนี้ถ้าเหลือแม่จะกินมื้อเช้า
แล้วก็ผมจะกินอาหารเที่ยงด้วย
เพราะว่ามื้อเช้านี่พรุ่งนี้แม่ไม่มีอะไรเลย แม่กินขนมจีนไปสองรอบแล้วนี่สองรอบหรือหนึ่งรอบแบบเนี้ย เบื่อแล้วอะ
อืม
เก็บแช่ตู้แข็งแล้วน้ำยา
โอ้โหทุกคนดูสิ
เอาให้หมดจ้ะคือมันออกออกได้หมดจ้ะทุกคน
อือฮึ
บ่ต้องห่วงเลย ถ้าเหลือเขาก็ อุ้ยนี่ตูดไก่ ตูดไก่เล็กกินตูดไก่ไหม
ไม่
ไม่ อร่อยนะตูดไก่ คอไก่ก็บ่กินตูดไก่ก็บ่กินฝรั่ง
ในนี้มีหัวใจบ่
ไม่เครื่องในเขาเอาออกหมดแล้ว
อืม แต่แม่ไม่อยากกินหัวใจ
ก็ไม่ค่อยซื้อกินเอาเลยแยกเอาแล้วกันเพราะนี่เขาเอาแต่แต่ตัวมา
อ้าว เอาตับไก่ออกด้วย
เอาเอาเครื่องในเขาเรียกเครื่องในไก่ครับก็คือทุกอย่างเอาออกหมดครับเครื่องในหัวใจตับไก่ไส้อะไรเอาออกหมดครับ
อือฮึ แม่เสียใจมาก
ไม่เสียใจครับ เพราะว่าถ้าถ้ามาอย่างนั้นแม่ก็ต้องมาแยกออกเหมือนเดิมเพราะทุกคน
ครับแล้วก็ถ้าถ้ามาอย่างนั้นผมไม่กิน
ทุกคนไม่กินไงเออ
ครับถ้ามาอย่างนั้นผมไม่กิน
ใช่ก็รู้ก็ดีแล้วมาแบบนี้
ดี
จ้าทุกคน ฉีกไข่เดี๋ยวฉีกไก่เรียบร้อยเนาะจ้าทุกคนกับประมาณนี้เนาะใหญ่หน่อยตามชอบจ้า ไข่ต้มใส่จักหน่วยก็ใส่จ้าเพิ่มความนัวมันเนาะจ้า พาสต้าเฮาต้มเนาะจ้าเลือกเอาว่าสิเอาแบบใดจ้า แล้วก็มีผักเนาะจ้า เอ่อพริกหวาน อ่าแตงแล้วก็
แต่
เอ่อถั่วลันเต้าหวานจ้ะแล้วก็มี ในนี้ก็เป็น ผักกาดแก้วจ้ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปปรุงรสกันจ้า โอเค พาสต้าลงไป เจาะหรือยังนั่นน่ะดู ใส่ไก่ลงไปจ้ะ ไข่มันสิแล่นลงมานำ โอเคประมาณนี้ก่อนจ้ะทุกคน วางก่อนวางนี่ก่อน โอ้นี่เดี๋ยว น้ำไก่อบจ้ะ ใส่ลงไป เดี๋ยวคลุกก่อนจ้ะ
เธออันนี้ให้ไหม
ไม่ถือครับเขาเรียกว่าจับครับ
อันนี้ให้ไหม
คลุกเคล้าเข้ากันโอเคปรุงรสด้วย
อังยอง
มายองเนสจ้ะทุกคน
อังยองช่วย
ตามสะดวกจ้ะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บใหญ่จ้ะใส่หลายจ้ะใส่อีกอ่ามายองเนสเนาะจ้ะทุกคนพอครับลูกโอเค เอาทุกอย่างมาลงเลย
ครับ
ผง seasoning ของฝรั่งจ้ะ
เดี๋ยวจริงๆไม่ต้องใส่เยอะ
ผงปรุงรสบาร์บีคิวจ้ะ
ครับไม่ต้องใส่เยอะเฮ้ยไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าไก่เค็มแล้ว
พอพอเออ ไก่เค็มแล้วใช่
พริกไทยดำ
อืม
พร้อมล้างมือแล้วทุกคน
อืม
อันนี้ใส่เยอะได้
เหรอ
ว่ามันเป็นพริกไทย อย่างนี้ทุกคน
อันใหญ่ ผงปาปริก้าจ้ะ
ผงปาปริก้า
อืมใส่ลงไปเพิ่มสีสันจ้ะอย่าไปหยดใส่ที่เดียวสิลูกเออใส่อีกนิดนึง
อย่างนี้
อืมโอเคคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ เพิ่มไข่จ้ะ เพิ่มความนัว เหลืออีกสองมันมาจ้ะเดี๋ยวเราคอยใส่ อ่า
เรา
ราดหน้า โอเค
ทุกคน
เอาผักใส่อะไรไหมใส่ผักลูก
นี่ใส่หมด
ใส่หมดใส่ลงมา ผักตามชอบจ้า ต้องมาข้างล่างจ้ะบ่สั่นข่อยเมื่อยมือมันสูงข้างเทิงเฮ้ยอิหยังหล่น
รอแป๊บปี
มันเป็นผีอเล็กบอกมันเป็นผี จาน มันเป็นผี
มันเป็นผี
พอเฮาใส่ผักแล้วก็น่ากินขึ้นจ้ะสีสัน
มันเป็นผัก
มันเป็นผัก <laughs> มันไม่ใช่ผีแล้วทีนี้มันเป็นผัก
อือฮึ
โอเคเฮาใส่ผักกาดแก้วไว้ก่อนจ้ะ
ครับ
แค่นี้ก่อน
ครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันไปเรื่อยๆจ้ะ
อือฮึ
ปรุงรสตามชอบเด้อ จ้าได้แล้วทุกคนนี่ สลัดไก่
สลัดไก่
โอเคเดี๋ยวเราจัดใส่ถาดจ้ะ
ใส่ถาด
อย่าเล่นหนีเด้ ถาดนี่ จับดิเล็ก มันวิ่งหนี จริงๆใส่นี่ก็ได้จ้ะ เดี๋ยวอายองว่าแม่อีก ทุกคนแนมบ่เห็น ต้องสวยงามเนาะ
อือฮึ น่าอร่อย
ล้นไหม
บอลอน
ต้องถามว่าเหลือไหมแค่นั้นแหละ <laughs> อาจจะเหลือ ถามว่าล้นไหมก็ต้องล้นนะสิเนาะ มันถึงจะเหลือ
มันจะล้น
โอ้ย เว้าไปผากไปได้จ้ะ บ่ว่ากันเนาะ
วางไปกินไป
อืม เล็กๆไม่ใหญ่ๆ แม่ถึงจะทำ ถามว่าเหลือไหม น้อยมากที่จะเหลือทุกคนจ๋า น้อยจริงๆที่เหลือ นอกนั้นก็ไม่เหลือ โอเค เราก็จะ
ไข่
ผ่าสี
ลาด
ว้าว วางโปะให้สวยงาม พิถีพิถัน มื้อนี้ก็ประมาณ เกือบสองร้อย เกือบสองร้อยโครนจ้ะ ก็คือกินสี่คนเนาะ ผัก ผักที่เราใส่ก็ประมาณตีไปสัก อืม ราวๆ เจ็ดสิบ แปดสิบ เกือบถึงสองร้อย ไก่ก็ประมาณ แปดสิบหกโครน เนาะ ประมาณ อ้าว ตีไป สองร้อย ทุกคน เครื่องปรุง เครื่องปรุงด้วยเนาะ โอเคจ้ะ สลัดไก่มื้อนี้จ้าทุก สมูทตี้ เอ่อ สตรอเบอรี่ แล้วก็บลูเบอรี่ป่า
บลูเบอรี่
ที่เราเก็บ ลิงงอน
อือฮึ
เพิ่มน้ำหวาน หรือว่าเป็นน้ำผึ้งก็ได้นะทุกคนแล้วแต่ความชอบ นม นมจืดนั่นแหละจ้า ลืมกล้วย ใส่กล้วยด้วยนะ น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
นิดหนึ่ง
นิดหนึ่ง
เราก็ปั่น ล็อกหรือยัง
ล็อกแล้ว
ได้เร็วสมูทตี้สมูทตี้
ทุกคน
เนื้อแน่นๆนะ มันก็จะวิ่งออก ไปเอากระดาษมาแมทเอ้ยเรามายืนมองแม่เห็นอยู่ เอามาลูกเดี๋ยวค่อยเช็ดเสร็จแล้วก็เช็ด
เสร็จแล้วค่อยเช็ด
วันนี้แม่ทำข้นๆไง
ข้นๆ พอดี
ใส่นิดนิดนึง โอเคเหลืออีกนิดนึงทุกคน เนี่ยโอเคอยู่
Ja, jag, jag tog fram
ปู ของแม่ ของแมทธิว ของอเล็ก ของพ่อ
อือฮึมันต้องอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ
เถียงกันนั่นน่ะ อืม เงกลงหัว อืม อืม สำคัญนะแมทเลย
ต้องตัด ครับ
เอาที่ตักมาลูก เอานั่งสิ
อ้าว อ้าวมามาชาทำปุสตูล อ่าทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคนบักยองมาอีกแล้ว สวัสดีสปูสโกสบายไหมสบายดีบักเทียบมาอีกแล้ว
ทักทายกันด้วยจ้าทุกคนตามที่เห็นจากสลัดไก่เนาะวันนี้ แล้วก็เป็น
หนังปั่น
สมูทตี้อืมโอเคไป กินข้าวเล่นกันจ้ะ
กินข้าวเล่นกัน
เอาเลยแมทเอา ใครตักก่อนตักหลังไม่สำคัญหรอก
ไม่สำคัญหรอก
เออ เดี๋ยวกินพร้อมกันเหมือนเดิม
Yes enough.
เอานี่ตักข้างล่างครับลูกส้อมอยู่ข้างบนครับ
Ja, exakt.
อือฮึ
เออมันถึงจะได้อาหารครับลูก
เดี๋ยว
โอ้ยดอก
โอ้ยดอ
Vad mycket bättre det vart. Be better, yeah, get more.
มันบอดี
มัน
ทำแบบนี้
สลัดกุ้ง ใส่กุ้ง
ก็ใส่กุ้งได้
Men att du, du har inte alla ägg nu då?
โอ้ย
เดี๋ยวโอเคพอได้
ทอไหม Det här går inte fort. Tack Alex. Ah.
Två ägg till.
เอาอีกสิลูกพอ เปล่า
Här är det.
ไม่ทัน
Jag kan ta med då.
อืม
แม่บอกจะเอาอีก
ก็เอาได้
เอาได้สิ
แต่ต้องกินให้หมดแค่นั้นนะครับ
เฮ้ย
Alex?
Ta den.
Okej.
อืม
อ่าอ่าอ่า
เอาปาปริก้าให้พ่อ
Jag kan.
หาปาปริก้าในจานตัวเองนะให้พ่อตัวเองไม่กินนะ
Ja, pappa.
อืม
Jättemycket paprika.
Jättemycket.
Tycker du om paprika?
Yes.
ดีขึ้นทุกคน
อืม
มันไม่ดีขึ้น
ดีขึ้นก็ดีแล้ว
Shit, it look like I all only have paprika.
เออจริงด้วย
Yeah.
อืม
Yep. Är det så?
ภาค
โอเค
ผู้พากย์เสียงในฟิล์ม
ทำเลยทุกคน
อืม
แล้วทุกคนโอเค
อืม
ตักเลย
ผู้
Ta nog sist.
ผู้ช่วยถือกล้องแล้วก็ผู้พากย์เสียงในฟิล์ม
อือฮึ
อืมกินเยอะ
ไม่สบายแต่ว่าต้องต้องทำคลิป
ๆกินเยอะๆอืม
ให้ ทุกคนดู
โอ้ไม่สบายแต่ต้องทำคลิปให้ทุกคนดู
ครับ
อืมคิดว่าทุกคนจะคิดถึงอาหยองหรือเปล่า
ครับ
อือฮึ
ผมต้องอยู่ทุกวัน
ผมต้องอยู่ทุกวันว่าซ่านวะหูว่าโอ้ยเนาะคนนี้บ่กินเด้ปลาปิกอ่าพริกหวานน่ะ
อย่างนี้ทุกคน
พุ่นจานพุ่นแดงคือลือมีแต่บักพริก
Yeah.
วันนี้พ่อกินผักเยอะมาก
ดีแล้วพ่อกินผักอ่ะโอเคกินเลยกิน
ดีแล้ว
เลย
Tog med oss.
กินเลยพ่อกินเลย
มา
เอาส่องมาตรงไหนที่ตักหมดไปครึ่งถาดแล้วทุกคน
อืมพ่อ
เห็นปะ
โอ้ยพ่อแม่ขอโทษแม่
แม่
อย่าเล่นอย่าเล่น
I don't get salad kai. I like it.
ปาปริก้า
Yeah, salad paprika.
เป็นไงรสชาติหวานมันเค็ม
มันพอดี
มันพอดี
มันไม่หวานไม่มีอะไรหวาน
ไม่มีอะไรหวานพริกหวานเนี่ย
อืม
No.
อืมไข่
ใครใครใคร
ไม่ต้องเอาสองนี่อีกหนึ่ง
เดี๋ยว คนพอได้ปะ
ไม่ต้องเอาไข่ เยอะนะ
Jag tog. Jag fick två.
ไม่ใช่ไข่แม่คลุกด้วย กินไป
Jag fick jättemånga.
อืม กินไปกินไป
You fick two.
อืม
เป็นจะไดล่ะ <laughs> ตอนเราทำเราไม่ได้ชิมเนาะ
อืมอืม
อเล็กเปิดเปิดหน้าต่างนิดนึงสิลูกโอ้ยร้อน คนทำครัว อืม
อย่างนี้
อืม
อืม
อร่อยมาก
อร่อยเหมือนเดิม
อืม
มื้อนี้ประมาณสองร้อย
อือฮึ
Den middag fyra personer delar cirka tvåhundra. Killing det är åttiosex. Grönsaker cirka okej sextio åttio something. Och mixa med grilla och something.
Ja.
อือฮึ
อืม มื้อนี้
Varsågod.
ราวๆสองร้อยโครนจ้ะ ตามที่บอก อาหารมื้อนี้เนาะ กินสี่คน
อือฮึ
อร่อยมากอะ พักอะไร
อือฮึ
Tack Alex.
Tack Alex. Thank you, Alexander.
Vill du på?
Jo.
อะไร
แซ่บบ่ แซ่บก็กิน
อืม
เหลือแม่อาหารเช้า
ใช่
ครึ่งแม่อาหารเช้าครึ่งอาหารตอนเที่ยง
อาหารเที่ยง อืม
Du hade ingen svar där.
Varför är det så dött, sa jag?
Oh.
Jag sjuk, du kan inte höra mig.
Nice bye.
Ja, han, han är ju bajsmärke.
ผมจะเอาอีกไม่รู้ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเอาอีก
อืม
เราต้องกินหมดก่อน
ต้องกินที่จานหมดก่อนครับ
ทุกคนถ้าทุกคนจะทำสลัดไก่ใส่ผักตามทุกคนชอบ
อืม ไอ้ผักที่ทุกคนชอบ
ที่ทุกคนชอบ
อืม
ส่วนถ้าทุกคนไม่ชอบแตงไม่ต้องใส่
อืม
ถ้าอะไร
ถ้าชอบข้าวโพดใส่ได้
ใส่ข้าวโพดก็ได้มันเป็นสลัดเย็น
อือฮึ
อืม แต่ พ่อไม่ชอบ บักเขียบไม่ชอบ
ไม่กินได้
แม่ แม่กินข้าวโพดได้
อืมกินได้
Jag kan äta majs.
ถ้ากินข้าวโพดต้ม
แม่ซื้อสี่แพ็คนะทำไมไม่กินนะข้าวโพดอ่ะ สองอาทิตย์แล้วอ่ะ
I like I like kapot with milk and when you put it in microwave.
อันนั้นป๊อปคอร์นปะป๊า
But it's mice.
ใช่
Just
Ja,
It's not go on fresh.
Ja.
มันทำไม
And cornflakes.
ไม่ทำไมทำไม
Jag vet inte. Kapot.
Kapot.
ข้าวโพด
Kapot.
ไม่ใช่ข้าวโพด
Kapot. Kapot.
อ๋อ
Yes.
อืมชอบแบบป๊อปป๊อปคอร์น
Yes. And cornflakes. And cornflakes.
Cornflakes? Ja, de här.
คอนเฟกส่วนมากเขาก็ทำมาจากป๊อปไอ corn ทั้งนั้นแหละลูก
Yeah. Mais och majs.
อืม แม่ไก่ชิมดเหรอ อันนี้ของใครสีแดง
ของแมทธิว
ของพ่อสีอะไร
Ja.
โอเคทุกคน กินน้ำดื่มโอ้ยน้ำสมูทตี้กันนั่นแหละ อะไร
โชคดี
โชคดีโชคดี
ผมไม่รู้ผมอยู่กลาง
ผมไม่รู้ผมอยู่กล้อง
Oh.
โอ้อันนี้มันหวาน
บลูเบอร์รี่ที่พ่อเก็บไง อันนี้ครั้งที่สามแล้วนะเหลืออีกสองครั้ง
It's mine.
จะปั่นให้ห้ารอบไงนี่ครั้งที่ครั้งที่สามแล้วนะ
Must be mine.
อ๋อ
I feel I taste.
โอ้นี่หวานอืม
หวานเหรอ
Oh, I remember I picked this blueberry.
เหรอ
ผมชอบให้น้ำชนิดเป็น
น้ำแข็ง
ผสม
ข้น
คน
อืม
คน เดี๋ยวมันแซ่บดีทุกคน
I take a little more.
พอเติมรอบสองนะทุกคน
Yes.
รอบสอง
Now I take uh, salad eye, not only paprika.
เอาเยอะๆกินให้อิ่ม
Yes.
เอ้ยนี่ไม่ได้ เอาอันนี้บอก
กินไม่หมดหรอก
พอรู้
เดินไปเอา box มาให้แม่เดี๋ยวเออนายเอาทลัดกันแล้วแม่จะใส่นี่ปะ
Mamma. Oh.
แม่ทำไมคนทำแบบนี้
พลัสมาด้วย
อย่างนี้ทุกคน อย่างนี้เรื่อยๆ
อือหือ
เอ้ยเยอะไปบอกไหม กินได้
โอ้โห ตักยังไงให้หกล่ะ เหลือแค่นี้ทุกคน เหลือหนึ่งจานอาหารมื้อเช้า
เมื่อเช้า
นี่ อร่อยมาก หมดถาดเลยอ่ะ
มันอร่อยจริงๆสิทุกคน
อเล็กกับพ่อเติมละคนละ
สอง
สองจาน
อือฮึ
แม่กับแมทธิวไม่เติม แล้วก็ปิดไว้ ด้วยหกแล้ว
อร่อย